เฮีย ฉันเอาข้าวไปแล้วนะ
โอ้ย
ออกไปเลยนะไอ้เด็กเหลือขอไปขายที่อื่นไป
คุณวิกกี้ครับ เรื่องที่ให้ผมไปตามสืบได้เรื่องแล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
คนที่เจอคุณไอซ์บอกว่าเห็นคุณไอซ์ขายพวงมาลัยอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งแต่ตอนนี้หนีไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรหรอก ไอซ์คงหนีไปได้ไม่ไกล นายทำหน้าที่ของนายต่อไปเถอะ แล้วได้เรื่องยังไงเนี่ยมารายงานฉันด้วย เข้าใจนะ
ได้ครับคุณวิกกี้
เพราะเธอเลยนะ ฉันเลยต้องยกเลิกออเดอร์ลูกค้าเนี่ย ไม่ต้องมายิ้มเลย แล้วนี่ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไอซ์ แล้วพี่อ่ะ
นุ่น
ขอบคุณพี่นุ่นมากเลยนะที่ให้ข้าวหนูกินเนี่ย พี่รู้ไหมนี่เป็นข้าวมื้อแรกของหนูในรอบห้าวันเลยนะ
ฮะ โกหกปะเนี่ย
หนูอ่ะไม่มีพ่อแม่แล้วต้องมาขายพวงมาลัยอยู่ข้างถนนเนี่ย แต่มันก็ขายไม่ได้ เงินติดตัวก็ไม่มีสักบาท ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีคนมาช่วยเหลือแล้วก็พาหนูไปอยู่ด้วย จนได้มาเจอกับพี่เนี่ยแหละ
เฮ้ย นี่อย่าคิดเองเออเองสิ ฉันเนี่ยแค่ให้ข้าวเธอกิน ไม่ได้จะให้ไปอยู่ด้วยซะหน่อย
เอ้าทำไมล่ะให้หนูไปอยู่ด้วยไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ฮ่า แล้วคืนนี้จะต้องเจอกับอะไรอีกนะ จะต้องไปนอนที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับไอ้พวกนักเลงอีกหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดมันทำร้ายเรา หรือว่ามันคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเราจะทำยังไงอะเนี่ย โอ้ย ชีวิตเรามันก็เป็นแค่เด็กเร่ร่อนขายพวงมาลัยข้างถนน จะไปมีทางเลือกอะไรล่ะ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอไปเกิดเป็นหมาเป็นแมวที่มีเจ้าของดูแลดีกว่า
โอ้ยพอได้แล้ว ถึงต่อให้เธอเนี่ยจะพูดยังไงเนี่ยฉันเนี่ยก็ไม่มีวันเห็นใจเธอหรอก
ได้ หนูไปก็ได้ เฮ้ย พวกแกเป็นใครอ่ะ ปล่อยฉันด้วย เฮ้ย ฉันบอกให้ปล่อยไง พี่คะ พี่ช่วยหนูด้วย พี่ โอ๊ย
เฮ้ย ปล่อยเด็กไปนะเว้ย ปล่อยน้องฉันนะเว้ย
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยฮะ เฮ้ย
ไปกับพี่ รอพี่อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่มา
พี่จะไปไหนอ่ะ
ก็ไปส่งข้าวให้ลูกค้าไง
งั้นพี่นั่งรออยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวหนูเอาไปส่งให้เอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปเอง
ให้หนูช่วยพี่เถอะนะ หนูอยากตอบแทนพี่ที่พี่ช่วยหนูเมื่อกี้อ่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเอาไปส่งให้นะ
อย่าแอบกินข้าวของลูกค้านะ
โอ๊ย ทำไมมันไม่รับสายเนี่ย
หรือว่ามันอาย ไม่กล้าสู้หน้าเรา เพราะมันไม่มีชีวิตดีๆแบบพวกเราไง
แล้วแกรู้ไหมว่าตอนเนี้ยมันทำงานอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่อะ
ก็ทำงานเป็นไรเดอร์กระจอกกระจอกไงล่ะ
โถแก เป็นฉันก็คงอายเหมือนกันน่ะ
แล้วแกรู้ไหมว่ามันอะติดเงินแฟนฉันตั้งห้าแสนด้วยนะ
ฮะ พี่เฟิร์สแฟนแกที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบอะนะ นี่นุ่นติดเงินตั้งห้าแสนเลยเหรอ แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนอะแกต้องจัดการนะ
เรื่องนั้นนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ฉันคิดไว้ละ
เดี๋ยวหนูไปส่งให้
ไม่ต้องเลย วันเนี้ยเธอช่วยพี่มาทั้งวันแล้ว ใกล้ๆแค่เนี้ยเดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
แต่ว่า
ไหนบอกว่าจะเชื่อฟังคำสั่งพี่ไง รออยู่ตรงนี้แหละ
ก็ได้
ในที่สุดก็หาตัวคุณไอซ์เจอสักทีนะครับ
นี่นายแอบตามฉันมาเหรอ
ก็ใช่นะสิครับรีบกลับกันเถอะครับ
ไม่ ฉันไม่กลับ ฉันโตแล้ว ฉันออกมาขายพวงมาลัย แล้วก็ดูแลตัวเองได้แล้ว เพราะฉะนั้น นายอะกลับไปซะ
ไม่ได้หรอกครับยังไงวันเนี้ยคุณไอซ์ก็ต้องกลับพี่สาวคุณเป็นห่วงมากเลยนะครับ
จริงเหรอ ถ้าเขาเป็นห่วงฉันจริงอะเขาคงไม่ไล่ฉันออกจากบ้านแบบนี้หรอก
ตอนนั้นคุณวิกกี้ก็แค่โกรธก็เลยเผลอพูดอะไรไม่ดีออกไปแค่นั้นเองครับ
ไม่ ฉันไม่เชื่อ นายอะกลับไปได้แล้ว แล้วก็ฝากบอกเขาด้วยนะ ว่าเลิกตามหาฉันสักที
กลับกันเถอะครับ
นี่ปล่อยนะฉันบอกว่าฉันไม่กลับไง
กลับบ้านเถอะครับ
ไม่เอาปล่อยนะ
กลับบ้านเถอะครับ
ไม่เอาไม่กลับ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า แกเป็นคนจากแก๊งโจรเมื่อกี้อ่ะ
แจงโจรอะไรเปล่าด้วย โอ้ย
ไป
เฮ้ย โอ้ย คุณวิกกี้ครับ ผมเจอตัวคุณไอซ์แล้วครับแต่คุณไอซ์หนีไปได้ เดี๋ยวผมจะรีบตามไปครับ
นี่ไอ้พี่ถามจริงๆเถอะนะ เธอไปทำอะไรใครเขาไว้เนี่ยทำไมมีแต่คนตามมาไล่จับเธอแบบเนี้ย
ไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่พวกนักเลงที่ชอบมาละลานอ่ะ พี่ไม่ต้องไปสนใจหรอก
เฮ้ย งั้นเธอก็ไปส่งของกับพี่ก็แล้วกัน จะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวเผื่อพวกนั้นอ่ะมันตามมาไล่จับเธออีก
โอเค
ของที่สั่งมาส่งแล้วค่ะ
เอ๊ะ ไรเดอร์คนนี้หน้าตาคุ้นๆน่ะ
จะไม่คุ้นได้ยังไงล่ะก้อย ก็เนี่ยมันยายนุ่นเพื่อนเก่าของเราไง
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะทำไมถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิ แต่ก่อนเป็นถึงดาวโรงเรียน แต่ตอนนี้เป็นแค่ไรเดอร์เนี่ยนะ
นี่ของของพวกเธอเอาไปสิแล้วก็จ่ายเงินมาด้วย
นี่เดี๋ยวสินุ่น เราเป็นเพื่อนกันนะ ไม่คิดจะมานั่งสังสรรค์กับเพื่อนหน่อยเหรอ
ไม่อ่ะฉันไม่ว่างมีงานต้องไปทำ
ถ้าอย่างนั้นฉันจ้างเธอให้มาอยู่กับพวกฉันหมื่นหนึ่งเอาไหม
พี่นุ่น ถ้าพี่ไม่อยากทำอ่ะ พี่ไม่ต้องทำก็ได้นะ เงินไม่กี่บาทเอง
คิดดูดีๆนะนุ่น เงินหมื่นหนึ่งเธอต้องวิ่งงานกี่รอบถึงจะได้ แค่นั่งกับเพื่อนแป๊บเดียวอ่ะไม่เสียหายอะไรหรอกมั้ง
เรียกน้องเธอมานั่งด้วยก็ได้นะ ฉันเนี่ยใจกว้างอยู่แล้ว
เออ แล้วชีวิตเธอช่วงนี้เป็นไงบ้างอะนุ่น
ก็ดี
ฮะ ดียังไงอะทำงานตากแดดทั้งวัน ตัวก็มีแต่เหงื่อเหม็นๆ ไม่เหมือนกับพวกฉัน ได้ทำงานตากแอร์ แถมตัวก็ยังหอมตลอดทั้งวัน
แหมก้อย อย่าไปพูดแบบนั้นสิ ความสามารถของนุ่นน่ะ ก็คงได้เท่านี้แหละ คนเราอ่ะมันเก่งคนละด้าน <laughs> นี่ไหนๆฉันก็จ้างเธอมาแล้วอ่ะ เธอช่วยรินน้ำให้ฉันหน่อยสิ
ตาย นี่ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
พอดีว่าฉันกลัวเธอร้อนอ่ะ ก็เลยจะช่วยให้เธอสดชื่น
นี่พวกพี่เป็นบ้าอะไรกันเนี่ย แกล้งพี่นุ่นทำไม
หุบปากไปซะไอ้เด็กขอทาน นี่มันไม่ใช่เรื่องของแก
ฉันไม่หยุด พวกพี่นั่นแหละที่ต้องหยุด แล้วก็ขอโทษพี่นุ่นด้วย
เรื่องอะไรที่ฉันต้องขอโทษ รู้ไหมว่ายีนุ่นเนี่ยมันยืมเงินแฟนฉันไปแล้วก็ไม่ยอมคืนสักที มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ แล้วรู้ไหมว่ามันติดหนี้เงินแฟนฉันเท่าไหร่ ห้าแสน เด็กกระจอกแบบแกมีปัญญาชดใช้ไหมล่ะ
นี่เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันเนี่ย จ่ายหนี้ตรงทุกเดือน มีแต่แฟนเธอนั่นแหละ พยายามจะให้ฉันเนี่ยเอาตัวเข้าแลกเพื่อล้างหนี้ พอฉันไม่ยอม ก็คิดดอกนู่นคิดดอกนี่ จนฉันเนี่ยใช้หนี้ไม่หมดสักที จากที่ฉันยืมไปห้าหมื่นจนตอนเนี้ยดอกมันบานปลายไปห้าแสน แบบเนี้ยมันเข้าข่ายโกงกันชัดๆอ่ะ
นี่มันเรื่องจริงเหรอเตย
เพราะแบบนี้ใช่ไหมล่ะ พี่ถึงมาแกล้งพี่นุ่นอ่ะ พี่ทำตัวแบบนี้ไง แฟนพี่ถึงอยากมีคนใหม่อ่ะ
หืม
หยุดนะ
ท่านประธาน
ทาน
ท่านประธานมาที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ฉันก็มาตามน้องสาวฉันกลับบ้านไง กลับบ้านได้แล้ว
ยายเด็กขอทานเนี่ยเหรอคะ
นี่เรียกน้องสาวฉันให้ดีๆหน่อยนะ
หนูไม่กลับ พี่ไล่หนูออกจากบ้านแล้วนี่ ตอนนี้หนูอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว
ไอ้พูดกับพี่สาวเธอดีๆสิ อย่าทำตัวแบบนี้
พี่ขอโทษที่ว่าเธอรุนแรงไปอ่ะ ต่อไปพี่จะคิดก่อนพูด จะไม่ทำให้เธอน้อยใจอีก แต่ที่พี่ดุเธอว่าเธออ่ะ มันมาจากความหวังดีทั้งหมดเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ พี่รักไอซ์นะ
พี่วิกกี้
กลับบ้านไปกับพี่เถอะนะไอซ์ พี่สัญญา ต่อไปเนี้ย พี่จะไม่ทำให้ไอซ์ต้องเสียใจอีก พี่อยากให้ไอซ์รู้นะ ว่าที่พี่พูดไปทั้งหมดอ่ะ พี่อยากให้ไอซ์เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะ น้องรัก
หนูก็ขอโทษพี่วิกกี้เหมือนกันนะ อย่างน้อย หนูขอให้พี่วิกกี้ช่วยพี่นุ่นจ่ายหนี้ได้ไหมอะตอบแทนที่พี่เขาช่วยหนูไว้อะ
ได้สิ พี่ตั้งใจจะช่วยเขาอยู่แล้ว ฉันจะจ่ายหนี้ให้เธอทั้งหมดเลยนะ ถ้าเธออยากทำงานดีๆอ่ะ เธอไปหาฉันที่บริษัทได้เลย
ขอบคุณนะคะ
ส่วนเธอสองคนเนี่ยไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทฉันอีก ฉันไล่พวกเธอสองคนออก โทษฐานที่พวกเธอเนี่ยทำร้ายน้องสาวฉัน
อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นฉันจะเอาอะไรกินล่ะคะ
ก็เรื่องของเธอ ไว้ถ้ากลับตัวเป็นคนดีเมื่อไหร่ ฉันจะพิจารณา
ไล่ออกก็ไล่ออกสิ ฉันไม่แคร์อยู่แล้ว ยังไงแฟนฉันก็เลี้ยงดูฉันอยู่ดี
ก็ดี เพราะฉันเนี่ยจะให้คนไปตรวจสอบอาชีพแฟนของเธอ นอกจากปล่อยเงินกู้นอกระบบ น่าจะยังมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลด้วย ถ้าโชคร้ายเนี่ย แฟนของเธอก็คงได้ไปนอนในตาราง ถึงตอนนั้นน่ะก็คิดดูดีๆนะว่าใครจะเลี้ยงเธอ
จ่ายตังค์ด้วย